สวัสดีครับ สายเปทุกคน มีเป เราก็ต้องมี tarp มี tarp จะให้เก็บไวเราก็มีถุงงูอีกต้องมีถุงงูอีก คราวนี้ tarp เวลาเราซื้อมาเนี่ย ส่วนใหญ่ถุงเขา ไม่ได้ เจาะท้ายมาให้ เราจะเจาะเองถ้าจะเย็บอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างยุ่งยาก วันนี้ผมเลย เสนอวิธี เจาะถุงใครก็ทำได้ ก่อนอื่นเลย เราต้องมี ตัวตาไก่นี้ก่อน ถ้าไม่มีอันนี้ผมใช้เบอร์ 3/4 นิ้ว เพื่อเจาะ ตัวรอง แป้นตาไก่ตัวนี้ เพื่อเวลาเราใส่เข้าไปในผ้าแล้วเนี่ยเราเจาะแล้วใส่เนี่ย ถ้าไม่มีตัวนี้เวลาเราดึงมากๆอ่ะ ตาไก่มันอาจจะหลุด ส่วนถ้าใครใช้ทาร์ปที่ เป็นหูแบบนี้ ผมแนะนำตัวนี้ ตัวใหญ่ ใช้ได้เหมือนกัน ชุดตะไก่ตัวใหญ่เนี่ยหาซื้อได้ที่ไดโซะ นี่60 บาท จะได้ชุดต่อเข้ามาแบบนี้เลย ส่วนตุ๊โตจริงๆถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็น เราก็ เอากรรไกรตัดเลยตัดเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ครับ หาอะไรเจาะรูเพื่อทำแป้นตัวนี้ ผืนนี้ อย่างผืนนี้นี่จริงๆจะเจาะอันจะใช้อันใหญ่ก็ได้แต่ว่า พอดีพี่เขาบอกว่าอยากได้รูเล็ก ก็เลยต่อเชือกเอา ผมใช้เบอร์ 20 เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกัน ง่ายๆแป๊บเดียว วันนี้ถุงเท้าผมเอง เจาะรูก่อน กะว่าให้เล็ก เล็กกว่าตัวนี้ เสร็จแล้ว เห็นไหมง่ายปะ ลองไปทำกันดูนะครับ มันจะสะดวกมากเลย ถ้าเราใช้ถุงงู